ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงสถิตเหนือฟ้าสวรรค์ ลูกขอถ่อมใจลงต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงชันสูตรจิตใจผู้ทรงทราบทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นจากพระองค์ได้ ลูกขอกล่าวอ้างถ้อยคำของพระองค์ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น บัดนี้ลูกขอสารภาพความผิดบาปต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้อภัย ขอทรงชำระจิตใจลูกให้สะอาด ขอเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดช่วยลูก ให้มีกำลังเอาชนะความผิดบาปที่เกาะกุมชีวิต เพื่อที่ลูกจะไม่หลงทำความผิดบาปนั้นอีก ลูกขอบคุณพระเจ้า สำหรับกำลังใหม่ที่เหนือธรรมชาติ ที่ลูกจะเอาชนะความบาปในแต่ละวันได้ ลูกทูลขอด้วยหัวใจที่ยอมจำนนและสำนึกผิด ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน